จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แม้ตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันจะมีตัวเลขที่น้อยลงจนทำให้หลายคนอุ่นใจมากขึ้น ซึ่งนอกจากการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ตลอดจนเครื่องมือและแนวทางการรักษาที่เริ่มชี้ให้เห็น ว่ามนุษย์สามารถหยุดไวรัสนี้ได้ เพราะทุกคนลุกขึ้นต่อสู้ไม่ยอมแพ้นั่นเองค่ะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ ยุคที่ทั่วโลกต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ก็แสดงให้เห็นถึงพลังน้ำใจที่หลายคนหยิบยื่นให้กันอย่างเหล่าคนบันเทิงบ้านเราที่ส่งทั้งแรงกายแรงทรัพย์ พร้อมที่จะใช้หัวใจจับมือเพื่อนมนุษย์ก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนี้ไปได้ค่ะ เช่นเดียวกับไอเดียเจ๋งที่เกิดขึ้นของเหล่าวัยรุ่นยุคไซเบอร์ ที่ขอเป็นส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือโดยใช้กิจกรรมยามว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการนอนอยู่บ้านเล่นเกมเพื่อหมอ ในโครงการ Gamers and Givers ประชันฝีมือดวลกีฬา e-sport ระดับเทพ เพื่อบริจาคสมทบทุนมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลศรีนครินทร์และอีกหลายโรงพยาบาล เพื่อต่อสู้โรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ได้เหล่าดารานักแสดงนักร้อง อินฟลูเอนเซอร์และเกมเมอร์ ให้ความร่วมมือจำนวนไม่น้อยค่ะ Gamers and Givers เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบ จากการที่วัยรุ่น ห้า คนหลายอาชีพ ต้องการลบคำสบประมาทของเด็กติดเกม หันมาต่อยอดนำเกมที่ตัวเองถนัดอย่าง อาร์ โอ วี ที่ปัจจุบันมีผู้เล่นสูงสุดทั่วโลกต่อวันกว่า สองร้อย ล้านคน มาสร้างประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น สอง ทีม คือสีน้ำเงินและสีแดง เหล่าออลสตาร์กับสตรีมเมอร์ ทั้งหมด สิบห้า คู่ตลอดวันที่ ห้าถึงสิบเก้า เมษายน ซึ่งเหล่าศิลปินดาราใจบุญที่เข้าร่วมก็มีจำนวนไม่น้อย อาทิหนุ่มเอลสันฮั่นอิสริยะ คุณหมอหน้าเด็กฤทธิ์เรืองฤทธิ์ ท็อปจรน ว่าที่คุณพ่อแมนพัฒนพล โฟกัสจิรกุล ชินชินวุฒิ ออกัสวชิรวิทย์ นนกุล ทอมอิสรา แจ๊สชวนชื่น และอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ซึ่ง Frozen Kiss นะครับเป็นนักกีฬา อาร์ โอ วี มืออาชีพนะครับ แต่ทางพวกเรานะครับไม่กลัวนะครับ ขอสู้ตายนะครับ แพ้เป็นแพ้นะครับเออไม่คิดที่จะชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่างานนี้คือการทำบุญนะครับ
ซึ่งการไลฟ์สดเล่นเกมช่วยหมอบนแฟนเพจในแต่ละวันมีผู้ชมสูงสุดกว่า สองหมื่น คน ด้านยอดบริจาคก็พุ่งสูงเกือบ สองแสน บาท โดยที่ผ่านมามีการนำหน้ากากจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น ชุด พี พี อี จำนวน สองร้อย ชุด มอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆแล้ว ซึ่งหลังจากนี้เหล่านักกีฬา e-sport ยังเตรียมผุดโครงการซีซั่นสอง เพื่อหาเงินระดมทุนให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชนบท ที่ได้รับความเดือดร้อนอีกหลายแห่งด้วยล่ะค่ะ